สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปขี่ไปนะครับ วันนี้พามาเที่ยวแล้วก็มาชิมนะครับ เป็นร้านขายเครื่องดื่มนะครับ ชื่อ BV รากี้นะครับ อร่อยต้องลองนะครับ พิกัดอยู่ที่ถนนสันทรายสายเก่านะครับ เลยจากตลาดสามแยกสันทรายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ วิ่งบนสันทรายสายเก่านะครับ จะไปแยกสันขยอม ร้านจะอยู่ใกล้กับร้าน เดลี่โดนัทซึ่งผมเคยรีวิวไปนะครับ แล้วก็ร้านเค้กบ้านเจน 99 นี่ก็รีวิวไปนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ แถวนี้มีของอร่อยเยอะ เลยจากนี้ไปก็จะเป็นร้าน เจ๊ออยข้าวขาหมูนครปฐมนะครับ แล้วก็ พี่ฟองน้ำเงี้ยวแม่ฟองนะครับ แล้วก็ยังมีสมุทรสาครเย็นตาโฟนะครับ แถวนี้มารีวิวหลายร้าน วันนี้ก็พามาทานนะครับ ก็มีเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆ วันนี้ร้านเขารังสรรค์นะครับ เป็นเครื่องดื่ม2เมนู เป็น น้ำแตงโมปั่นกับน้ำเสาวรสนะครับ เครื่องดื่มที่ส่วนประกอบ ที่เป็นเครื่องดื่มของร้านก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เป็น น้ำเชื่อมเป็นประเภท food grade นะครับน้ำเครื่องดื่มประเภทเครื่องดื่มของร้านอาหารใช้กันนะครับ ไม่มีสารเคมีเปือปนนะครับปนเปื้อนนะครับทานได้นะครับ ร้านยังมีรายการเมนูหลากหลายนะครับ เช่นอิตาเลียนโซดานะครับสมูทตี้โยเกิร์ตชาไข่มุก ผลไม้ปั่นนะครับ กาแฟนะครับ เรียกว่าอร่อยต้องลองนะครับ BV รากี้อร่อยต้องลองนะครับ ก็พามาดูนะครับ เจ้าของร้านก็น้องกันเนี่ยนะครับ หนุ่มรอ นะครับ ใจดีนะครับ ถ้าจะทานก็จะชอบแบบไหน กาแฟจะรสชาติแบบเข้มข้นนะครับ ผลไม้ปั่นจะต้องการเป็นแบบ หวานน้อยหวานมากบอกได้นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ ก็พาไปเที่ยวแล้วก็ไปดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆกันนะครับ ราคาที่จับต้องได้นะครับ เมนูส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราคาประมาณ 35 ถึง 50 บาทนะครับ หลากหลายเมนูนะครับ วันนี้ก็เปิดเป็นวันแรกนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนมานะทดลองนะครับ เขาเรียกว่า BV รากี้อร่อยต้องลองนะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะพิกัดอยู่ที่ถนนสันทรายสายเก่าเลยตลาดสามแยกสันทรายมานะครับ ถ้าผ่านมาก็ เลยทางตลาดสามแยกทางแยกประมาณสัก 100 เมตรนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ติดกับร้านเดลี่โดนัทกับ เค้กบ้านเจน 99 นะครับ ซึ่งรีวิวไปแล้วนะครับ ก็มาทานกันนะครับ เป็น ร้านประเภท Clean Food Good Taste นะครับ ร้านอาหารสะอาดน่านั่งนะครับ ติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ ผ่านช่องของ TikTok นะครับ เป็นช่องหลัก YouTube Facebook Instagram นะครับ เป็นช่องรองนะครับ ก็ชื่อรายการเดียวกัน แล้วพบกันใหม่นะครับ จะพาไปทานนะครับ อาหารอร่อยๆนะครับ หรือเครื่องดื่มนะครับ รสชาติดีนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง ให้มือได้อบอุ่นเมื่อฉันได้กุมเอาไว้ ให้เหมือนเป็นมื เธอ ในวันที่ฉันเหงาใจ แม้รู้ไม่มีอะไรแทนที่เธอได้เลย แค่อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง ให้ใจได้อบอุ่นเหมือนฉันกุมมือเธอไว้ ได้กุมมือละมุน ให้อุ่นไปทั้งหัวใจ วันนั้นวันนี้วันไหนฉันก็ยังรักเธอ ให้เหมือนกุมมือเธอ ให้อุ่นไปทั้งหัวใจ วันนั้นวันนี้วันไหนฉันก็ยังรักเธอ